ล็อกอันนี้มีอาการ สะดุด นะครับกับสตาร์ทได้พอเร่งปุ๊บเร่งปุ๊บเร่งสะดุดเร่งไม่มาเหมือนน้ำมันไม่ลงถ้าเป็นกระบูคือน้ำมันไม่ลงแต่ GPX Rock ตัวนี้เป็นรถหัวฉีดอ่ะทีนี้มาดูว่าเป็นอะไรนะครับว่าเป็นอะไรเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นอะไรที่ไหน นะครับ คือซึ่ง นี่เป็นประเด็นพื้นฐานนะที่จริงมันไม่ได้ยากหรอกแต่ว่าที่เอามาให้ดูที่มาคุยมาพูดกันก็คือ ตัวนี้ นะตัวนี้ ผู้ตรวจสอบ OPD 2 OPD ธรรมดานะเป็นปลั๊ก OPD ธรรมดาเนี่ยอันนี้เห็นไหมเขียนมาอย่างเงี้ย คือจะใช้ Rocker API ก็ เป็นปลั๊ก OPD ธรรมดา นะครับแล้วก็เราใช้เราก็มาดูที่กล่องด้วยนะว่ากล่องของมันใช้กล่องอะไร กล่องย่อที่ใช้ปั๊บ เห็นนะ กล่อง ECU ย่อนี้ ซึ่ง ถ้าไปดูใน Rocker API ไม่มี นะครับไม่มีเมื่อไม่มีย่อเนี้ย GPX Rock ตัวนี้เราก็เสียบ Rocker API ไม่ได้ อ่ะทีนี้เรามาดูว่าเป็นอะไรอ่ะต่อ ทีนี้เราดูแล้วกล่อง นะครับย่ออะไรแล้วก็ใช้ปลั๊ก K-line นะใช้คำว่า K-line นะครับที่เขียนว่า OPD นะครับปลั๊ก K-line OPD ไหนเอ่ยOPD K-line นะตัวเนี้ย คล้ายๆ OPD ตัวนั่นแหละแต่อยู่ในกล่องล็อกเตอร์ที่เราซื้อมาแล้วก็ต่อพ่วงกับสายที่เป็น K-line ชุดนี้นะครับ K-line นะ ทีนี้เสียบเข้าไป ทีนี้ นะพอเสียบเข้าไปปุ๊บ ขึ้นแล้วตืดๆแล้ว ทีนี้ผมบอกว่าทำไมอ่านไม่ได้อ่ะเดี๋ยวดูนะปั๊บ K-line ใช่ไหมเราใช้ K-line เข้าไป เลือก GPX ครับย่อ GPX ปั๊บทีนี้ไม่เลือกไหม คือกล่องแต่รุ่นใหม่ๆก็จะเป็น S เครื่องยนต์ SYM ใช่ไหมครับกล่องก็เป็นระบบจริงก็คือเป็นย่อไคอิน กล่อง ECU ไคอิน เครื่องยนต์ SYM ก็รุ่นใหม่ๆเหมือน อะไร GPX โดน แล้วก็รุ่นใหม่ที่เป็น350ตัวนี้นะจะเป็นแบบนี้ทีนี้ ย่ออะไร Delphi กล่อง ECU Delphi Boss ก็เหมือน ก่อนที่ผมเช็คอะไรของ GPX Demon อันนี้จะเป็น Boss แต่ตัวนี้ย่อเมื่อกี้ที่บอกไม่มีในนี้เมื่อไม่มีในนี้อ่านไม่ได้ ลองเข้าดูนะอ่านไม่ได้ครับอันนี้เข้าไปดูว่าอ่านไม่ได้ ไหนๆก็มาแล้วสารพันสาระก็เอามาเสริมทีเดียว คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมาย นะครับเห็นไหมอ่านไม่ได้ ถึงเข้าได้ก็ตัวเลขจะเป็นติดลบนะครับถ้าเข้าได้ก็จะเป็นลบอันนี้คือ ของใหม่ครั้งก็คือเข้าไม่ได้ แต่บางครั้งผมเสียบเมื่อกี้เข้าได้แต่มันขึ้นอุณหภูมิอะไรติดลบมาเลยทุกอย่างมันค่ามันเปลี่ยนตั้งแต่ยังไม่สตาร์ทเพราะฉะนั้นสตาร์ทก็อ่านค่าไม่ได้ไอ้บอสด็อกเตอร์ API อ่านไม่ได้เพราะฉะนั้นใช้ความรู้ล้วนๆครับ ทีนี้ ก็เรื่องพื้นฐานเลย ถ้ารถมีอาการสตาร์ทได้เร่งสะดุดเร่งวูบพื้นฐานเลยครับ คือพอเป็นย่อแปลกๆนี้เราทำไม่ถูกไหมทีนี้เราจะกลัวจริงเป็นระบบหัวฉีดก็จริงแต่เราคิดเป็นกาบูก่อนอาการอย่างเงี้ยแล้วกาบูคืออะไรระบบฉีดก็ ประมาณนั้น อาการนี้เช็คดูไฟก่อนดูหัวเทียนดูอะไรปุ๊บไม่ใช่1ไฟ2น้ำมัน3อะไรคือระบบถ้าเป็นระบบฉีดก็คือระบบสั่งการเช่นเซ็นเซอร์ตัวนี้เซ็นเซอร์ตำแหน่งนี้มีปัญหาไหมเซ็นเซอร์ดีเร่งเสียปุ๊บเวลาเร่งมันก็จะวูบสะดุดถูกไหม ปั๊มแรงดันถึงไหม เราก็เช็คไป ซึ่งตัวเนี้ยตัววัดแรงดันก็ต้อใหญ่นะ ซึ่งต้อใหญ่ไม่เหมือนด้าก็คล้ายๆกับคาวาซากินะคล้ายๆคาวาซากิ คล้ายๆยามาฮ่า นะ ทีนี้เมื่อไม่ได้ ก็ตัวนี้ตัดไปก่อนเซ็นเซอร์เร่งก็ตัดไปก่อนเพราะเราไม่มีก็เหมือนเช็คถูกไหมเพราะฉะนั้นใช้วิธีการพื้นฐานเลยครับเช็คไฟเปลี่ยนหัวเทียนดูหายไหมเปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนลงไฟเมื่อกี้ลองดูแล้วไม่เป็นไรก็ตัดไปเลยไประบบหัวฉีด ต่อหัวฉีดมาดู เพราะเราวัดแรงดันปั๊มไม่มียังไม่มีเครื่องมือวัดเพราะว่าตัววัดนี้มันยังไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นยังไม่ถึง แต่ปั๊มประมาณ นะครับ ทีนี้แรงดันรู้ถึงไม่ถึงเราไม่รู้ ผมไปเร่งที่หัวฉีดก่อนเคสนี้เดี๋ยวต่อหัวฉีดแป๊บนึง นะครับต่อเหลี่ยมตัวนี้นะแป๊บนึง เดี๋ยวต่อหัวฉีดก่อนต่อระบบหัวฉีด แล้ว ถอดนี่เลย ตัวล็อก ปลั๊กหัวฉีดใช่ไหม ทำมือเดียวไม่จะรัวเลย ใช้กับกงงัดก็ได้นะตัวล็อกปลั๊กหัวฉีด ตัวล็อกปลั๊กหัวฉีด ตัวหัวฉีดก็ ตัวนี้ กระเด็นไกลเลย กระเด็นเลย เดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บกระเด็นเลยเมื่อกี้ เอาต่อหัวฉีดมาก่อน แน่นดีจัง โอ้โห อันดับแรกเลยนะ ทำความสะอาดก่อน หาปลาเก่าๆครับผมมีปลา กระดาษก็ได้ นะครับ เจ็บหน่อย เดี๋ยวก็ ให้ โอ้ย นี่ออกมาเลย เห็นไหม สกปรกเลย เดี๋ยวหลังจากนั้นใช้ลมเป่าสวน เป่าสวนที่ใต้หัวฉีดนะครับเป่าสวนออกมาว่า เผื่อมีอาการสกปรก เมื่อกี้เคาะดูสกปรกเลย แต่เป่าสวนการเป่าคือเป่าสวนอ่างนะครับอย่าเป่าไว้ถึงแบบนี้นะอ่างหน่อยไอ้ลมมันย้อนกลับไอ้ลมไหลออกมา ใต้หัวฉีดนะครับเป่าสวนที่ใต้นะครับนะเพราะว่ามันตีสกปรกเข้าไปอุดอยู่ เป่าสวน บอกแล้วอย่าเป่าให้ถึงมันไม่มีทางออกต้องเป่าอ่างนิดนึงให้มันออก เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นว่าสกปรกเยอะ นะครับ สกปรกเยอะ เดี๋ยว ใส่กลับ ก็เหมือนเดิมครับ จะรวมน้ำมันนิดหนึ่งที่โอดิงนะ จะรวมน้ำมันเครื่องนิดนิดหน่อย แล้วก็ใส่กลับเข้าไปแล้วก็แจ้ตัวล็อกเก็บตัวล็อกก่อนกระเด็นไปไกลเลย จะรวมน้ำมันนิดหน่อยที่โอริงนะเพราะว่าใส่ให้ขึ้น นะครับ ถ้าไม่จะรวมมันก็จะฝืดอันนี้ระวังในการใส่นะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ ไม่เข้าอ่ะมันปลิ้วอยู่เนี่ยมันก็น้ำมันรั่ว นะครับดีไม่ดีโอริงการ์ดอีก พอโอริงการ์ดไม่มีของอีกอะไรแบบนี้นะเพราะโอริงตัวนี้บางทีหายากนะสั่งก็ไม่ได้อีก สั่งก็นานเนี่ยเข้าแล้วเห็นไหมเข้าแล้วไอ้เข้าแล้วนี่เข้าแล้วครับ ทีนี้ พอเข้าแล้ว ตัวล็อกมันอยู่ยังไงตัวล็อกฝั่งนี้ นะตัวล็อกหมุนหาตำแหน่งปั๊บ บาร์ล็อกนี้นะตรง แบบนี้ เพราะว่าบาร์ล็อกนี้จะเข้าในร่องนี้ครับเห็นไหม นี่มีร่องนะมีร่องที่หัวฉีดมีร่องขออนุญาตนะเห็นนะ ถ้าคนประกอบเป็นแล้วไม่เป็นไรครับอันนี้เผื่อบางคนไม่เคยทำรุ่นนี้ มันคล้ายๆยาม่านั่นแหละป๊อกลงแล้วเห็นไหมมันเข้าในล็อก เข้าในร่องนะครับตัวล็อก เข้าอยู่ในร่องนี้มันจะล็อกหัวฉีดแล้วก็ไม่ขยับ ทีนี้ปลั๊กหัวฉีดก็เหมือนกัน ใส่ปลั๊กกลับไป เสร็จแล้ว คราวนี้ก็มีตัวล็อก ในตัวล็อกอยู่ไหนโอเคเจอละ เห็นไหมใส่ตัวล็อกกลับไปในรู ครับ โอเคเดี๋ยวเทสดู โอเค โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาลองดูกันว่า หายไหม เพราะว่าที่ดูน่าจะเป็นพื้นฐานแค่นี้แหละครับคืออาการเหมือนน้ำมันไม่ลงแบบเนี้ย ครับพี่ โอ้ยเร่งได้เร่งได้เล็บ โอเค เร่งได้แล้วครับเมื่อ ไม่ยากไม่ยากก็คือมันหนีไม่พ้นอะนะพื้นฐาน basic เข้าไปเลยบอกว่าถ้าเริ่มมีอาการอย่างเงี้ยบางคนวิ่งรถหัวฉีดตกใจมันยิ่งย่อแปลกๆอีกไม่กล้าทำมันก็ไม่หนีไม่พ้น basic เนาะ ไม่พ้น basic ครับ เลือดไฟมาน้ำมันมาเครื่องดีนะถ้าติด อันนี้วูบคือถ้าเมื่อกี้ถ้าผมล้างหัวฉีดไม่หาย ผมก็มาเช็คเรื่องของตัวนี้ก็ไม่มีของเช็คไม่มีของลองอีกนะเช็คไม่ได้ก็คือมีแค่ดูไฟหัวเทียนออกไหมไฟหัวเทียนออกปกติดีหัวฉีดฉีดดีฉีดสะอาดเร่งได้น้ำมันเร่งดันถึง เซ็นเซอร์นี่เร่งไม่เสียแล้วก็ต้องเร่งได้ปกติเนาะ ถ้า Honda มีโหมดด้วยอันนี้ไม่มีนอกจาก Honda นะครับมีโหมดอันนี้ไม่มี โอเค GPX ล็อก เสร็จหลวงครับ เสร็จพี่หลวงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไม่เกินความสามารถพี่หลวง โอเคพี่หลวงจัดให้เป็นความรู้สำหรับเพื่อนช่างครับหรือว่าช่างรุ่นใหม่ๆอยากเรียนรู้เพิ่มเติมรถหัวฉีดไม่ยากครับ โอเคแค่นี้เป็นแนวทางนะครับสวัสดีครับ